ทำนายดวง สิบสอง ปีเกิดประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมซินแสน้อยครับ ปีชวดนะครับ ปีชวดต้องบอกว่าการงานการเงินเนี่ยนะครับ มีความแปรผันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ต้องระวังให้ดีครับ เพราะว่ามีความไม่ลงรอยกับลูกค้าได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็เจ้านายด้วย ฉะนั้นอันตรายมากเลย ฉะนั้นการงานการเงินเนี่ยจึงไม่แนะนำให้ไปติดต่อด้วยตัวเองโดยตรงนะครับ อาจจะให้ผู้อื่นนะครับ หรือคนอื่นนะครับ ไปติดต่อแทนเรานะฮะ อย่าเข้า เอ่อ เรียกว่าพบโดยตรงนั่นเองนะครับ ทางโทรศัพท์ก็ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นให้คนอื่นไปคุยแทนเราจะดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องถ้าจะลงทุนต่างๆเนี่ยให้ชะลอไว้ก่อนนะครับ ปีชวดยังไม่แนะนำให้ทำอะไรเลยครับในช่วงนี้ครับ ทำงานเก่าทำสิ่งเดิมๆไปก่อนครับ ความรักนะครับ ความรักเนี่ยต้องบอกว่ามีเพียงความหวังเล็กๆน้อยๆอยู่นั่นเองนะครับ ก็ถ้าแอบชอบใครอยู่นะครับ ก็แอบชอบต่อไปก่อนนะฮะ ทำดีต่อไปโดยที่ไม่ต้องบอกเขาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าผลีผลามครับ เพราะว่าโอกาสที่จะได้นะครับ บอกเลยว่าต่ำมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ถ้าทะเลาะกันให้เงียบทันทีครับ เงียบไปเลยฮะ หรือว่าคุยกันให้เคลียร์จบภายในวันเดียวนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ สุขภาพนะครับ ก็ต้องระวังโรคซีสต์ก้อนเนื้อต่างๆ ระบบท้องนิดนึงครับ การเสริมดวงนะฮะ ผมแนะนำให้เสริมดวงกับคนตาบอดนะครับ ทำบุญกับคนตาบอดเป็นสิ่งที่ดีครับ ปีฉลูนะครับ การงานการเงินเนี่ยต้องบอกว่าจะมีการขัดเคืองใจกันเล็กน้อยนะครับ ระหว่างผู้ร่วมงานนั่นเองนะครับ หรือว่าลูกค้าก็ได้นะครับ คืออาจจะไม่ลงรอยกันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยพอเรามีการ คุยกันแล้วนะฮะ การงานการเงินก็จะดีขึ้นนะครับ จะดีขึ้นจากที่ผ่านมานะครับ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆครับ แต่ไม่ได้มากอะไรครับ ถือว่าขยับได้บ้างนะครับ ถ้าจะลงทุนก็ได้เล็กๆน้อยๆครับ อาจจะไม่เยอะมากครับ แต่ว่าอาจจะสู้เดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ ในบางอย่างนะฮะ ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ทำน้อยแต่พอตัวนะครับ ทำน้อยๆครับ แต่เงินมันจะเยอะขึ้นเองนะฮะ ถ้าเราไปลงทุนนะครับ มันอาจจะมีปัญหาได้นั่นเองครับ การเปลี่ยนงานหางานใหม่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับ ใครที่มองอยู่ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับในการทำนะครับ ความรักนะครับ ต้องบอกว่าความรักเนี่ยนะครับ ปัญหาขัดใจก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ ยังมีมาต่อเนื่องเลยนะครับ ฉะนั้นให้หาทำอะไรชิลๆนะครับ ทำด้วยกันสนุกๆดีกว่าครับ งดเว้นคุยเรื่องทางการนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่มีแฟนนะฮะ อยากจะไปจีบใครนะครับ เรื่องทางการเรื่องที่แบบดูซีเรียสนะครับ เรื่องข่าวต่างๆ อย่าไปคุยครับ งดเว้นไปเลยครับ เราคุยเรื่องแต่สนุกๆครับ ชิลๆนะครับสุขภาพนะครับ เข้ารับการตรวจรักษานะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับ เหมาะกับการตรวจสุขภาพมากๆเลย ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ใครที่อยากไปตรวจสุขภาพในช่วงนี้นะครับ ก็ไปได้เลยครับ คนปีฉลูครับ ได้แน่นอนครับ ดีครับ การเสริมดวงนะครับ ก็อยากให้ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือเพื่อเติมพลังนะครับ ลองไปดูครับ ไม่ได้ไปยากเลยครับ เราไปไหว้แบบตามที่เขาบอกเลยฮะ จะเสริมดวงเราอย่างดีมากๆเลยครับ ปีขานนะครับ การงานการเงินช่วงนี้ต้องบอกว่าทำอะไรก็อาจจะติดขัดนะครับ ไม่ได้ดังใจเลยนะครับ ให้ชะลอไว้ก่อนนะครับ ทางที่ดีนะครับ เงินเนี่ยจะเข้ามาจากลูกค้าเก่าๆนะครับฉะนั้นเนี่ยให้เราติดต่อไปที่ลูกค้าเก่าๆค้าขายกันแบบมันเดิมๆจะดีกว่าลูกค้าใหม่ๆนะครับก็ถ้าช่วงนี้อยากทำอะไรใหม่ก็เน้นให้ทำตามเทรนด์หรือทำอะไรที่แป๊บเดียวนะครับอย่าทำนานนะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำแบบแป๊บนึงอ่ะเบื้องต้นนะครับแล้วเราลงทุนไปช่วงแรกอ่ะจะได้กำไรกลับมาเป็นช่วงที่เร็วกว่านะครับพอเราทำนานปุ๊บมันจะยิ่งอืดนะครับยิ่งโดยการสต็อกของเนี่ยต้องบอกเลยว่าอย่าสต็อกของเยอะนะครับแต่โดยรวมครับงานก็จะไหลลื่นได้ดีนะครับความรักนะครับอาจจะไม่หวือหวามากครับเท่าที่ผ่านมาแต่ก็ราบรื่นดีนะครับสุดท้ายนะครับถ้าทะเลาะกันก็จะตกลงกันได้นะครับคนที่ยังไม่มีคู่ครับก็หาได้ในช่วงนี้ครับเน้นไปที่ลักษณะของคนที่ดูแมนๆหน่อยนะครับผู้หญิงก็จะห้าวๆหน่อยผู้ชายก็จะดูแมนๆหน่อยนี่ครับเป็นเนื้อคู่ของคนปีนี้เลยครับปีขาลนะครับสุขภาพนะครับก็อาการบาดเจ็บฟกช้ำดำเขียวนะครับขีดข่วนเล็กน้อยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็ให้ระวังไว้มีโอกาสติดเชื้อได้ครับเสริมดวงนะครับให้ไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะครับเพื่อการธุรกิจการค้านะครับเพื่อการเสริมดวงต่างๆนะครับเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการทำธุรกิจระยะไกลนะครับกับต่างประเทศหรือขายส่งขายออนไลน์นะครับก็เป็นสิ่งที่แนะนำครับปีเถาะครับการงานการเงินต้องถือว่าเหนื่อยหน่อยครับจะโดนใช้งานเยอะหน่อยนะครับหรือว่ามีอะไรให้ทำเยอะหน่อยนะครับแต่เหมาะมากนะสำหรับการที่เราจะทุ่มเททำอะไรในช่วงนี้ครับเพราะว่าการทุ่มเทเนี่ยจะทำให้คนเห็นนะครับในอนาคตนะครับจะมีวาสนาที่ดีนะครับฉะนั้นทุ่มเททำไปเลยครับอยากทำอะไรทำไปเลยนะครับการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นสิ่งที่ดีมากๆในช่วงนี้นะครับก็สามารถทำได้นะฮะลองมองๆไว้หน่อยนะครับเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับดีกว่าพวกบิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราอย่าไปเล่นเลยนะฮะเราเล่นพวกนี้ไปก่อนละกันพวกที่แบบจับต้องได้อะนะครับเป็นสิ่งที่เป็นพื้นที่เป็นสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยครับจะดีกว่าครับความรักนะครับความรักก็ต้องบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างอาจจะไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสจะได้พบเจอคนใหม่นะครับแต่ว่าต้องเป็นคนที่ไกลหน่อยไม่ใช่คนใกล้ตัวจะดีกว่านะครับก็ออกไปเปิดหูเปิดตาครับเจอคนข้างนอกก็จะดีกว่าครับผมความรักนะครับถ้าเกิดว่ามีอยู่แล้วนะก็ให้ไปเที่ยวนะครับเที่ยวกันนิดนึงนะครับถ้าเที่ยวได้ก็ไปไกลๆบ้านหน่อยนะครับเติมความรักความหวานให้กันครับสุขภาพครับมือเท้าเส้นผมนะครับก็รักษาให้ดีครับมันจะเปราะบางมากอันนี้ทานวิตามินเพิ่มจะดีมากๆเลยครับ การเสริมดวงนะครับปีนี้ง่ายมากนะฮะเราจะให้ทำเกี่ยวกับเด็กนั่นเองนะครับใครที่อาจจะไม่ชอบเด็กนะครับหรือว่าไม่เคยสนใจนะครับลองดูครับคนปีเถาะครับทำบุญกับเด็กครับดีครับปีมะโรงครับปีมะโรงต้องบอกว่าการงานการเงินเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคู่แข่งจะเยอะขึ้นมากๆเยอะกว่าแต่ก่อนเลยครับต้องให้ระวังให้ดีโดยเฉพาะการหักหลังเนี่ยนะครับคนใกล้ตัวก็ระวังไว้นิดนึงนะครับต้องทำอะไรตามระบบระเบียบทุกอย่างต้องมีการเซ็นเอกสารนะครับถ้าเรา ปล่อยเอาไว้เนี่ยนะครับเป็นระวังคำพูดเนี่ยเชื่อถือไม่ค่อยได้เลยครับช่วงนี้ครับการงานก็จะเน้นไปที่การทำประโยชน์แก่สังคมนะครับจะเหมาะมากๆนะครับถ้าทำอาชีพที่เกี่ยวกับสังคมด้วยจะดีมากๆเลยครับให้ประโยชน์เยอะๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้นะครับหรือว่าแฟชั่นเสื้อผ้าก็ยังได้อยู่นะครับความรักนะครับความรักต้องบอกว่าระวังระวังโดนหลอกนะครับเป็นมือที่มีมือที่สาม สี่ ห้ามายังไงก็ไม่รู้ครับเงินก็อาจจะหายไปโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับเรื่องอื่นๆก็ยังประคองได้ครับเรื่องที่บอกไปให้ระวังนิดหนึ่งครับสุขภาพนะครับระบบการย่อยท้องเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับก็อย่าทานอะไรที่เผ็ดร้อนมากๆนะครับอาจจะไม่ดีครับการเสริมดวงครับเราจะเสริมดวงที่เจ้าแม่กวนอิมนะครับแต่ขอเป็นปรางยืนแล้วกันนะฮะเหมาะมากๆครับเป็นการปรางยืนที่เตรียมพร้อมในการทำอะไรนะครับดีครับปีมะเส็งครับปีมะเส็งต้องบอกว่าการงานการเงินทุกอย่างทำได้นะแต่ว่าควรจะระวังต้องไม่รีบร้อนจนเกินไปค่อยๆทำนะครับถ้าตัดสินใจปุ๊บปั๊บมีความรีบเมื่อไหร่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำอยู่เนี่ยจะเสียนะครับจะเสียทันทีฉะนั้นการติดต่องานนะครับถ้าเกิดเราต้องรอให้รอไปก่อนไม่ต้องรีบทำนะครับใจเย็นๆนะครับบางทีคนปีมะเส็งฉลาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะใจร้อนนิดนึงในการที่แบบรอไม่ได้นะอยากติดต่อให้มันจบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารออีกสักนิดนึงจะดีกว่าครับธุรกิจการงานก็ในช่วงนี้ทำอะไรอยู่ก็ทำต่อไปนะครับหรือหางานใหม่คือได้หมดเลยครับบอกเลยว่าได้หมดนะฮะช่วงนี้ความรักนะครับเริ่มจะดีนะครับแต่ว่ามันจะจบไม่ค่อยสวยนะครับแนะนำนะครับช่วงนี้ให้ถ้าจะจีบใครก็จีบห่างๆหยอดๆไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งจู่โจมมากนักนะครับเพราะว่ามันจะจบไม่สวยจริงๆครับ สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ระวังเนี่ยไปหงุดหงิดใส่นะครับต้องใจเย็นๆนะฮะถ้าไปหงุดหงิดใส่เมื่อไหร่ก็โอกาสที่จะจบไม่สวยสูงมากครับสุขภาพนะครับระวังเกี่ยวกับโรคเลือดนะครับความดันนะครับอ่อนแอไม่มีแรงอยู่ดีก็วูบได้นะครับอันนี้ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับการเสริมดวงเนี่ยต้องบอกว่าเราจะเติมน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วก็ถวายสร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นสิ่งที่เหมาะมากๆฉะนั้นช่วงนี้ก็ถ้ามีโอกาสได้ไปก็ไปทำบุญกันนะครับปีมะเมียครับมะเมียต้องบอกว่าการงานการเงินเนี่ยราบรื่นดีทำได้ต่อเนื่องนะครับอยากทำอะไรใหม่ก็ทำได้เลยนะครับเน้นนะครับถ้าเน้นจะให้เน้นไปที่เกี่ยวกับอาหารก็ได้นะครับเกี่ยวกับไม้ไม้แบบพวกไม้เพาะปลูกก็ได้นะครับเกี่ยวกับการเดินทางขายส่งก็จะดีมากๆเลยครับฉะนั้นงานออนไลน์ก็ยังทำได้นะครับลองมองดูครับความรักนะครับก็อย่างที่บอกฮะก็ปีมะเมียก็เป็นปีที่ราบรื่นดีนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราก็สามารถทำงานไปได้ด้วยเที่ยวไปได้ด้วยนะครับมีความสุขนะครับก็เรื่องของความรักถือว่ายังเป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับบอกเลยว่ามีโอกาสตกถังข้าวสารได้เลยนะ ก็รอจังหวะดูนะครับมีโอกาสจริงๆครับ สุขภาพนะครับระวังโรคที่วืบวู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 บนะครับนะครับระวังเหนื่อยนะครับทำงานหักโหมนะครับช่วงนี้ก็บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับให้ระวังไว้ครับการเสริมดวงนะครับ อยากจะเน้นให้ทำทานนะฮะทำทานได้เยอะนะครับช่วยเหลือคนจะดีมากเลยครับทำบุญกับโรงเจก็ได้ครับเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยครับปีมะแม่ครับการงานการเงินต้องบอกว่าหงุดหงิดมากๆเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ดั่งใจครับช่วงนี้ไม่ได้ดั่งใจอยู่ดีๆก็มันต้องออกแรงเยอะกว่าคนอื่นนะครับทำแล้วก็ผลงานก็อาจจะไม่ได้ดีนะครับ เอ่อ งานก็เดินช้าไปหมดนะฮะ รู้สึกอึดอัดนะครับ แต่โดยรวมก็ยังพอไปได้นะครับ ถามว่าเน้นทำงานด้านไหนในช่วงนี้หากให้เป็นที่ปรึกษาไปก่อนนะครับ ปรึกษาในสิ่งที่คุณถนัดนะครับ คุณถนัดอะไรก็ปรึกษาปรึกษาด้านนั้นนะ หรือเป็นการสอนนะครับ เหมือนโคชชิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็การขายของมือสองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคนปีนี้ในช่วงนี้ครับ ความรักนะครับ ต้องบอกว่าปากเสียงเนี่ยนะครับหนักมากๆเลยนะฮะ ให้ระวังไว้นะครับ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับ อยู่ดีๆนะครับ อาจจะวูบไปเลยก็ได้นะครับ เรื่องความรักเนี่ยนะครับ ก็ให้ระวังเอาไว้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็สามารถคิดได้นะครับ กลับตัวกลับใจว่าตัวเองใจร้อนเกินไปนะครับ สุขภาพครับ ให้ระวังเรื่องระบบย่อยให้ดีนะครับ ลำไส้ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับ การเสริมดวงนะครับ ตื่นมาตักบาตรเป็นประจำ เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ ในช่วงนี้ครับ ปีวอกครับ การงานการเงินเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนลิ้นกับฟันนะฮะ ทำงานเนี่ยมักจะเกิดขึ้นได้นะครับ เอ่อ จะมีการฟาดฟันกับทั้งหัวหน้า นะครับ ลูกค้าประเจ้าประจำนะฮะ ก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่จะทำ ประโยชน์ให้กับเรานะครับ ก็ต้องเรียกว่าตามน้ำอดทนไปนะครับ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะคิดไวทำไวไปนะครับ ก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ งานการเกี่ยวกับการขนส่งจะดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าเป็นนายหน้านะครับ เออ นายหน้าก็จะดีมากๆ กินเปอร์เซ็นต์สักนิดหน่อยครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ คนที่นะครับ เอ่อ อย่าเน้นคนอื่นดีกว่านะครับ ผมพูดอย่างนี้ดีว่าการที่คนปีวอกในช่วงนี้เน้นคนอื่นไม่ได้เลย เราต้องทำด้วยตัวเองครับ พึ่งคนอื่นไม่ได้จริงๆครับ ความรักนะครับ เหมือนจะขาดอะไรไปนิดหน่อยครับ เติมนิดเดียวครับ ก็จะกลมกล่อมราบรื่นนะครับ ลองมองหาคนปีระกาเอาไว้เป็นที่ปรึกษาได้ครับ คนปีระกาก็อาจจะนำโชคมาได้ครับสุขภาพนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้โรคภูมิแพ้มาแรงมากๆ ใครเป็นอยู่นะครับ ก็หรือไม่เป็นก็ระวังฝุ่นระวังอะไรไว้นิดนึง หรือว่าแพ้อาหารก็ยังได้นะครับ ไม่ใช่แค่อากาศอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่างนึงคิดมากครับ ให้เลิกคิดมากครับ การเสริมดวงครับ อาจจะยากนิดนึงครับ ให้นั่งสมาธิครับ ถ้านั่งสมาธิได้วันละ ห้าถึงสิบ นาที เป็นการฝึกไปเรื่อยๆ จะดีมากๆเลยครับ คนปีระกานะครับ ปีระกาต้องบอกว่าการงานการเงินเนี่ยมีสิ่งที่ต้องทำอยู่นะครับ ก็จะทำได้นะครับ ถึงแม้ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำก็จะมีเรื่องให้ทำนะครับ การงานการเงินเรื่องหุ้นนะครับ ก็ยังทำได้นะครับ แต่ว่า ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ไม่ให้ใครเนี่ยมาแนะนำเราจนเกินไปนะครับ เน้นไปลงทุนด้านสมุนไพรจะดีกว่านะครับ ใครที่มีอาชีพ หรือมองว่าเกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับยาหรือเกี่ยวกับอะไรที่เสริมสุขภาพจะดีมากๆเลยครับ แล้วอันนี้ครับจะสามารถทำงานเป็นทีมได้ดีครับ แต่ต้องดูแลแบบใกล้ชิดนะครับคืออาจจะไว้ใจได้แต่ว่าต้องใกล้ชิดนิดนึงครับ แล้วก็จะมีหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ ให้เราทำครับ ความรักนะครับ ถือว่าเป็นเหมือนกับ ผีเน่ากับโลงผุครับ จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ก็ต้องอยู่กันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฉะนั้นก็ พยายามอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนคนที่ไม่มีแฟนนะครับ ให้มองไปที่คนที่ดูเป็นผู้นำนะฮะ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นผู้นำเรารู้สึกว่าเป็นผู้นำเนี่ย คนนั้นนะพึ่งพาได้สำหรับคนปีนี้ในช่วงนี้นะครับ สุขภาพครับ ระวังโรคภูมิแพ้นะครับ แล้วก็เม็ดซีดต่างๆนะครับ ให้ตรวจนิดนึงครับ การเสริมดวงนะครับก็ให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับแต่เป็นปรางที่ขี่เสือนะครับลองไปหาดูกันนะครับปีจอครับต้องบอกว่าการงานการเงินเนี่ยเพื่อนฝูงงานกลุ่มเนี่ยนะครับการติดต่อต่างๆเนี่ยดีครับการเจรจาดีครับเราเป็นฝ่ายเจรจาเข้าหาคนได้เลยครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับถ้าเราอยู่ในตำแหน่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับความรักนะครับความรักจะเกิดจากเพื่อนได้นะครับคนใกล้ตัวได้นะครับจะทำให้เราตกหลุมรักเพื่อนตัวเองได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพศเดียวกันก็ตามนะครับ จะรู้สึกว่ามีเสน่ห์นะครับขึ้นมาแบบมันเป็นช่วงที่พลังเนี่ยแปรเปลี่ยนพอดีทำให้เรามองเห็นว่าหุ้ยคนใกล้ตัวเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเนี่ยรู้สึกมีเสน่ห์ขึ้นมาทำให้เราหลงไหลได้เลยแหละครับสุขภาพนะครับ มะเร็งเต้านมนะครับเอ่อก็มีอยู่นิดนึงให้ตรวจหน่อยแล้วกันนะฮะอาจจะมีเป็นเกี่ยวกับเต้านมเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นมะเร็งนะครับแต่ก็อยากให้ตรวจดูนิดนึงนะครับการเสริมดวงนะครับเอ่อไหว้เทพเฮ่งเจีย นะครับเฮ่งเจีย จะนำพาท่านไปได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ทำบุญลงศพครับอันนี้ให้แนะนำเลยนะต้องรีบทำนะครับปีกุลครับการงานการเงินต้องบอกว่ายังต้องรอต่อไปก่อนครับรอคอยโอกาสต่อไปช่วงนี้ก็ ฝึกปรือไปก่อนนะครับเก็บประสบการณ์ไปก่อนก็รอไปก่อนนะครับทำอะไรก็อาจจะไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับตามน้ำไปดีที่สุดครับใครว่าอะไรก็เออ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 ลองทำไปก่อนนะครับก็ยังมีความหวังอยู่บ้างนะครับ ความรักนะครับต้องบอกว่าทำใจอย่าคิดมากครับช่วงนี้รักเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะครับก็พักไว้ก่อนดีกว่านะฮะจะจีบใครก็พักยาวๆครับจีบติดไม่ติดก็ส่วนใหญ่ก็ไปทางไม่ติดนะครับ สุขภาพนะครับระวังทางเดินอาหารระบบปัสสาวะต่างๆนะครับใครที่ฉี่บ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำบ่อยนะครับก็ให้ระวังนิดนึงครับลอง ลองปรึกษาคุณหมอดูนะครับ การเสริมดวงนะครับทำบุญไหว้เจ้าทั่วไปเลยที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับคนปีกุลแล้วนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับสิบสองปีเกิดนะครับประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ